รถไม่แรงอยู่ยาก สวัสดีนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรถดั้มซิ่งดินด่วนครับ อยู่ที่งาน700,000คิว กับทีมงานทรัพย์อุไรครับ เจ้า SANY SY215C ยังทำงานอยู่ครับ อันนี้ลุยล็อกที่2นะครับล็อกแรกจบไปแล้ว ทีมนี้สายลุยจริงๆครับ สู้จริงๆครับทีมนี้นี่ครับ จัดหนักซะด้วยสิ ไป โอ้ ว้า โอ้โหโอ้โหไหวครับแม่ สุดยอดสุดยอดแม่รถแรงจริงครับ สายแบกด้วยครับวันนี้ เอามาชมคันต่อไปครับ ร็อกเก้ พี่ร็อก โอ้มีติ๊กเกอร์ดินด่วนด้วย สวัสดีไปยังทีมงานทรัพย์อุไรด้วยนะครับ เราเรือชัดเจน <laughs> ทรัพย์อุไร จัดหนักครับ ปุงกี1คิวเอา1คิวแหละ ยังทำงานได้อย่างราบรื่นครับเจ้า SANY โอ้ แรงจัดเลย ใส่ได้อยู่ครับ5คิวเนี่ยนะ เอามาชมพลังร็อก โอ้ โอ้ย เหยียบหน่อยเหยียบหน่อย หาที่เหมาะๆกัน เอาส่ง ต้องกดครับต้องกดงานนี้ต้องกด นี่ครับเกือบรอดรอดไหมรอดไหมรอดครับโอ้โห เสมอจงอางเลย นี่แหละนะครับใส่แบบนี้ถึงจะอยู่รอด งานคิว20 บาท ต้องพยายามใส่ให้ได้5คิวครับ อะไรเนี่ยสติ๊กเกอร์อะไรเนี่ย วัยรุ่นสร้างตัวโอ้สร้างตัว สร้างอนาคต คงไม่ต้องบรรยายสรรพคุณเจ้า SANY หรอก <laughs> น่าจะรู้กันหมดแล้วแหละ สรรพคุณของเขา ฝั่งนู้นก็พีโม่ครับ F5 ครับ น่าจะมาใหม่ครับ ยัดไปเลย5คิว6คิว ยัดได้ยัดไป ทีมงาน ซามูไรเสียเชิญนี่สายลุย ใจสู้มาก ไม่สู้ไม่ได้ครับเพราะว่าเจ้า SANY นี่ 60,000 นะครับ <laughs> เอ้ย 40,000 หรือเปล่า 40,000 ต่อเดือน โอ้ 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 โอ้แรงจัดแรงจัด อู้ ไม่ธรรมดาคันนี้ โอ้คันเมื่อกี้ไม่ธรรมดาจริงครับ มาดูคันนี้จะไปรอดหรือเปล่า คันนี้จะกล้าไปทางนี้ไหม รอชมครับ รถแต่ละคันความแรงไม่เท่ากันนะครับ คนขับน่าจะหัวหน้าเมือง กำลังมาแรงแซงทางโค้งครับคันนี้ น่าจะแซงทุกค่ายหรือเปล่า เพราะว่า ช่วงนี้เยอะจริงๆเจ้า SANY ไปตรงไหนก็เจอครับ ไม่ว่าจะ215 135ครับ เยอะมาก โอ้โห ว้าวโอ้โห อ่อยไหมอ่อยไหม ไม่ยอมแพ้ครับนี่ครับ เอา กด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  โอ้โหสองรอบแล้วครับไม่ เปิดสองเกลียวไปได้เลยนะนี่ เอาตั้งหลักก่อน โอ้ยไม่รอดครับ ไปได้ครับไปได้ นี่คันนี้น่าจะแรงครับเมกาครับ ใส่นี่งานเมาชิดซ้ายเลยครับ ต้องเสริมคอกมาด้วย ถึงจะใส่ได้เยอะ ฝนตกประจำบ่อนี้ ตกทุกวัน ถ้าส่งรถมาวิ่งด้วยจะได้ไหมวันละ40เที่ยวเนาะ โอ้ย นี่ครับ แรงจริงคันนี้ ชมกันต่อ สู้ๆกันไปครับ เอาใจช่วย อาชีพเดียวกัน ให้กำลังใจซึ่งกันและกันได้ครับ ส่วนผมจอด <laughs> ช่วงนี้ ยังไม่กระดิก เอ้ยทำอยู่คันหนึ่งครับ น้องมะนาว น้องมะนาวยังทำงานอยู่ฟูโซ่จอดม้าขาวจอด ไปทางนี้เด้อ <laughs> ไปได้เปล่า โอ้ ยิ่งขุดยิ่งเปียก ดินนี้มันก็หนักนะดินนี้เนี่ย หนักเอาเรื่องครับ เอารถไถอยู่ไหนเนาะนี่ถ้ารถไถมาปาดน่าจะวิ่งสบายหน่อย อ้าวโอ้โห แรงจัด อ่ะมาดูมุมนี้กันบ้างครับ แมคโครในบ่อมี1 2 3 4 5 6ประมาณ 6-7 คันครับ พี่โม่นี่ก็ยังไม่เห็นวิ่งนะพี่โม่นี่น่าจะกำลังทำทางอยู่ โอ้ เฉียดจงอางนิดเดียว ว้าพี่ร็อกพี่ร็อกพี่ร็อกอย่าเพิ่งเลี้ยวตรงก่อนตรงก่อน ตรงก่อน ถ้าเราเลี้ยวปุ๊บ แรงมันจะตกเลย ตรงก่อนไม่ค่อยเลี้ยว นั่นเห็นไหมบอกให้ตรงก่อนไปทางนู้น ตรงก่อนไปเลี้ยวทางนู้นนู่น โอ้โหนี่หักมาตรงนี้เลยไหวไหมตรงนี้ โอ้แจ๋วแจ๋วแจ๋ว นี่คันนี้แรงอยู่แล้ว ไม่ต้องบอก <laughs> ไม่ต้องบอกว่ารถผมแรง น่าจะจอดกินข้าวกันแล้วแหละเพราะว่าตอนนี้ก็เที่ยงแล้วครับ แสดงว่าเหลือ พออยู่ได้ครับ ทีมงานทรัพย์อุไรก็เลยเอาต่อ Super ACE ภาษาอังกฤษแปลว่าอะไรเนาะ อีกตักหนึ่ง มาทางนี้เด้อ ลูกเพ่ มาทางนี้เด้อ <laughs> กินข้าวกินข้าว เป็นยังไง ฝนตกทุกวันป่ะ โอ้ โอ้ รถเขาแรงจริงครับคันนี้ เดี๋ยวรอชมความแรงกันอีกรอบหนึ่งครับกับเจ้าเมกาครับ210เจ้า SANY นี่เครื่องยนต์มิซูบิชินะครับ CM50 ครับ158แรงม้าครับ ใบแท็กก็80เซนนะครับน้ำหนัก21 ตันครึ่งครับ4สูบคอมมอนเรล ถ้ารถแรงๆอ่ะจัดไปเลย หนักๆไปเลยใส่กดใส่กด <laughs> นี่ครับสบายๆคันนี้ ยอดครับ เอาปิดท้ายครับนี่ คันแรงเหมือนกัน <laughs> สิงห์ไฮเทค รุ่นเดียวกับน้องมะนาวแหละคันนี้ HO7D ดูเพื่อความบันเทิงนะครับ ดูได้ทุกเพศทุกวัยครับช่องนี้ มาไปกินข้าว <laughs> จอดไว้ตรงนั้นแหละ อากาศร้อนครับ น่าจะมาอีกนะวันนี้นี่ ฮะ กินอยู่ไหน แคมป์นะ ที่แคมป์บ่ ไป กินมาแล้ว <laughs> จะได้ไปกินข้าวไหม <laughs> เอาไว้ เสียงก็ลั่นดีนะ กดกดกด อ๋อสวัสดีครับได้กินข้าวสักที